ต่อไปเป็นด่านสุดท้ายของด้า
แต่ทางไหน
ทางตัน ทางตันดู ดูว่าซี่จะหาทางออก เรียกทางนี้ครับ <laughs> จะได้กลับบ้านไหมเนี่ย ทางไหน ไปไป เจอนี่กลับบ้านไม่ได้นะ ไหนต่อครับ เอาละครับ สำเร็จเรื่องทางนี้เรื่องนี้ใช่ไหม โอเค ไปดูมุมโงกมีการชะโงกไปดู <laughs> ที่แม่ไปทางตันนะ สิ เอาละครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ ไปไม่ได้ไป ไปซี่เราออกได้แล้วไหน เย้ อืม ซี่ออกมาได้แล้ว